แน่นอนวันนี้นะครับ อยู่กับผมเนสออโต้นะครับ อยู่กับรถสวยๆอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมี TOYOTA REVO นะ 2.4 Entry Gear Auto นะครับ ปี 2020 พร้อมชุดแต่งออฟโรดจัดเต็มนะครับ จะสวยจะเด็ดขนาดไหน ของแต่งมูลค่า 300,000 แน่นอน แล้วไปชมกันในคลิปนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC ครับ วันนี้อยู่กับผมเนสออโต้เหมือนเดิมนะครับ นะวันนี้อยู่ที่ทอโต้นะครับ แน่นอนอยู่กับผมนะ อยู่กับรถสวยๆนะครับวันนี้นะใครที่เป็นสายออฟโรดนะครับ เป็นออฟโรดสายสบายนะคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะได้รถปีใหม่ นะครับรถปี 2020 เลยนะครับคันที่อยู่ขวามือของผม นะครับต้องบอกว่าทีเด็ดมากๆนะครับผมฝากกด Subscribe กดกระดิ่งก่อนเดี๋ยวผมพาไปชมและบอกรายละเอียด detail ทุกอย่างนะว่าคุ้มแค่ไหน นะครับนะคันนี้นะที่ FC เห็น นะเดิม standard คือ REVO PRERUNNER นะครับเป็น REVO PRERUNNER 2.4 ตัว E นะครับเป็นตัว Entry นะครับเป็นตัวเริ่มต้นของตัวสูงเกียร์ออโต้ นะครับคันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัตินะตัวรถเป็นปี 2020 นะปี 2020 แล้วคันนี้ก็คือได้สีรถนะครับแล้วก็ออปชั่นผมบอกเลยว่าจุกๆ คุ้มๆ ของแต่งทั้งหมดรวมล้อรวมช่วงล่างนะ 200,000 300,000 บวก นะครับใครสนใจคันนี้นะ ผมบอกเลยว่าฟรีดาวน์นะเราเสนอขายในราคา 595,000 บาท นะครับราคา 595 ฟังไม่ผิดได้รถแบบนี้ไปเลยพร้อมลุยทุกที่ นะเดี๋ยวมาดู detail นะครับด้านหน้าเลยนะกับคันนี้ นะเดี๋ยวเน้นตรงโครงสร้างเดิมก่อนนะครับ กันชนไฟหน้าฝากระโปรงตรงนี้เป็นตัว Entry ทั้งหมดนะครับเป็นเดิม standard โรงงานนะจะไม่มีไฟตัดหมอกนะเป็นตัว Entry นะครับเป็นตัวสูง Prerunner นะครับตัวรถเป็นสีเทา นะครับกระจังหน้าตัวนี้จริงๆเขาเรียกเป็นหน้าหมูป่า นะครับกระจังหน้าใหม่นะครับเป็นสีดำเป็นสีดำด้านนะตัดกับโลโก้โครเมียมแบบนี้ นะครับนะโครงสร้างเดิมของรถยังอยู่ทุกอย่างนะครับคันนี้นะดูนะเดิมหมดแก้มชิดนะกันชนเดิมนะครับแล้วผมจะบอก detail ของแต่งด้านหน้านะครับกันชน ตัวนี้เป็นกันชนเหล็ก นะลากรถลากเรือได้นะครับเป็นกันชนเหล็กนะครับพร้อมไฟสปอตไลท์นะของค่ายดังนะสองฝั่งพร้อมสวิตช์แยกนะเป็นสวิตช์แยกนะแค่นี้หน้ากับหลังเนี่ย ก็หลายหมื่นแล้วนะครับแล้วก็ด้านข้าง นะของคันนี้นะครับเดิมเป็นตัว Prerunner นะครับแล้วก็ไปแปะนี่มาคิ้วล้อ นะเป็นคิ้วยาวมาอย่างนี้เลยนะไม่ได้เจาะตัวถังนะแปะมาแล้วก็ใส่กันรอยไว้นะถ้าถอดออกก็ไม่เป็นไรนะเนียนๆนะตัวรถนะโครงสร้างเดิม 100% ไม่พลิกคว่ำจมน้ำชนหนักใครที่ชอบรถสไตล์ออฟโรดคันนี้ผมบอกเลยว่าคุ้ม นะครับแล้วล้อแม็กนะคันนี้นะแม็กแท้นะมีลายเส้นอยู่นะ คันนี้เป็นแม็กแท้และยาง BF Goodrich หลายๆท่านรู้อยู่แล้ว เกือบแสนนะคันนี้เป็นยาง all terrain นะเป็นยาง all terrain นะครับของ BF Goodrich นะล้อมีลายเส้นอยู่นะครับแล้วก็ช่วงล่างนี่ต้องบอกว่าจัดว่าเต็ม นะรถสไตล์นี้นะครับต้องใส่ตัวปีกนกที่เป็นปีกนกอิสระนะเพราะว่าล้อมันจะแบะเข้าแบะออกอยู่แล้วนะเนี่ยตัวนี้เป็นปีกนกใหม่นะปีกนกใหม่ยกชุดเลยนะครับแล้วก็โช้คอัพเป็นของ Profender นะครับมี sub tank แยก นะครับแล้วก็มีกันโคลงนะกันโคลงด้านหน้ามาอีกนะเป็นตัวแดงๆส้มๆที่อยู่ด้านล่าง นะครับอันนี้คือกันโคลงด้านหน้านะครับถ้ารถติดปีกนกอิสระแล้วควรจะมีกันโคลงนะมันช่วย balance นะของตัวรถได้ดี นะครับแล้วก็ นี่กันทรงกันสาดที่ของเดิม นะครับไฟเลี้ยวติดกระจกเหมือนเดิมนะกระจกโตโยต้าแท้เหมือนเดิม นะครับตรงนี้ก็เป็นครอบเป็น Kevlar นะคาร์บอน Kevlar และไฮไลท์อยู่ที่อะไรนี่ผมพาไปดูนี่ดู บันไดไฟฟ้า ติดตั้งให้แล้วบันไดไฟฟ้าพอเราเปิดประตูปุ๊บบันไดกลางออกนะใช้ได้จริงนะเนี่ย ผมขึ้นไปยืนผมเปิดได้หมดเลยนะคันนี้เป็นบันไดไฟฟ้านะครับถ้าเราปิดประตูบันไดนี้จะปิดลง นะครับ นะเนี่ยพอปิดประตูปุ๊บ บันไดก็จะเก็บเองนะอันนี้เราให้ไปหมดนี่เลยนะเราจัดให้แล้ว นะครับ ด้านหลัง เป็นล้อแท้เหมือนกันนะยาง BF Goodrich สี่เส้นชุดหน้าหมดเลยนะยางใหม่ล้อใหม่ นะพ่นกันสนิมเรียบร้อยนะครับคันนี้นะโช้คอัพช่วงล่างนะทั้ง4ต้นเป็นของ Profender หมดเลยนะเป็นชุดใหญ่ที่มี sub tank นั่นเอง นะครับ นะโลโก้ Prerunner Minor Change นะครับแล้วก็ไฟท้ายที่เป็น LED เป็น LED แบบนี้ นะครับคือรถเดิมเนี่ยเป็นตัว Prerunner ตัว standard ตัวเนี้ยจะยังไม่มีกล้อง นะครับคันนี้ก็เลยติดกล้องเพิ่มมานะเพราะหน้าจอวิทยุข้างในเป็นจอ Android แล้วก็มีช่อง USB Power Outlet มีไมค์มีอะไรให้เรียบร้อยนะครับกันชนหลังอีกเช่นกัน เป็นเหล็ก นะผมบอกเลยมาเหอะ10 ลง 10 ล้อก็มาบวกได้ หนักมากแข็งมาก นะให้ไปเลยนะพร้อมไฟนี้นะไฟสปอตไลท์ไฟสปอตไลท์เราติดสวิตช์แยกหน้าหลังไว้นะเปิดใช้ปิดใช้ได้นะพร้อมหูลากเรือ นะครับแล้วดูใต้ท้องรถ นะจะเห็นทั้งหมดเลยนะว่ามีอะไรมาบ้างนะไอ้ส้มๆแดงๆอ่ะที่เขียนว่า balance นะคือกันโคลงด้านหลังนะครับแล้วก็ที่มียางกันฝุ่นนะแล้วก็มีกล่องรองอันนั้นเป็นกล่องรองแบบยกสูงนะครับยางกันฝุ่นก็เป็นโช้คของ Profender นะครับคันนี้ท่อไอเสียเดิมนะไม่ได้ทำ นะโช้คของ Profender ทั้งเส้นนะเดิมๆสวยๆ นะครับคือต้องบอกว่าคุ้มค่านะ คุ้มค่าแล้วก็ฝาท้ายเนี่ยใส่เป็นแบบไอ้นี่มานะให้มันมีน้ำหนักเบานะปกติเวลาเปิดมันต้องเปิด2มือปิด2มือ นะคันนี้เปิดมือเดียวนะครับ มันมีตัวช่วยผ่อนแรงอยู่ข้างใน นะแล้วก็โครงสร้างตัวรถเดิมๆนะ คือของที่ผมบรรยายไปนะผมบอกเลยว่าคุ้มเกินราคาตัวรถละ นะ595,000 บาทนะ FC ได้รถแบบนี้นะครับเปิดปิดเบานะฝาท้ายนะครับเดี๋ยวไปชมภายในห้องโดยสารเขาก็โมมาใหม่นะสวยมาก นะครับ ภายในห้องโดยสารนะเขาทำมาหมดเลยนะปกติตัวเบาะจะเป็นเบาะผ้า นะครับสำหรับตัวออฟโรดตัวนี้นะตัวรีโวตัวเนี้ยตัว Entry อ่ะเบาะจะเป็นเบาะผ้า อันนี้เขาก็หุ้มเป็นหนังนะเป็นสีแบบน้ำตาลเข้มๆ หุ้มหมดเลยนะ นี่ แล้วก็ด้านหลัง นะให้มัน match กันทั้งหมดนะเบาะตรงนี้ด้วยนะทำมาหมด นะครับเครื่องมือยางอะไหล่อยู่ครบนะตัวเบาะนิ่มนะตัวเนี้ยครบแล้วนะถ้าใครจะเอาไปใช้แบบออฟโรดไปวิ่งคลองมาดงมาเดือไปวิ่งไหนขึ้นคงขึ้นเขาไปได้หมดคันนี้เป็น 2.4 เกียร์ออโต้ นะครับ 2.4 ตัว Entry เนี่ยตัวใหม่ก็ จะมีตัว cruise control มาให้ นะครับ นะเดี๋ยวผมลองสตาร์ทเครื่องนะนี่นะเครื่องนิ่มเดินเงียบนะครับ นะหน้าจอก็อัปเกรดเป็นจอ Android มาให้ นะครับดู YouTube ได้เลยสบายๆนะครับใครที่เป็นสาย ชอบดู YouTube หรือว่าใช้เปิดอะไรต่างๆก็ใช้ได้เลยนะครับสบายๆแบบนี้นะแล้วก็ยังมีกล้องมองหลังที่ติดเสริมมาให้ นะครับระบบแอร์เป็น manual standard เดิมเป็นรถใช้งานนะแล้วก็ USB เพิ่มมาให้ อีก2พอร์ตเป็น 2.0 นะครับแล้วก็เกียร์อัตโนมัติ นะเป็นเกียร์อัตโนมัติมีโหมดการขับขี่ Eco Mode Power Mode นะครับเกียร์ออโต้ขับง่ายขับสบายโอ้โหเก็บงานละเอียดมากเบาะที่เท้าแขนเบาะแคบประตูนะแล้วคันนี้เลขไมล์เพียง 94,000 กิโล นะครับไมล์ 94,000 ไมล์ 94,000 หน้าปัดเรือนไมล์ Minor Change เป็นของตัวใหม่ นะครับแล้วพวงมาลัยก็จะเป็น Full Multi Function นะ Full Multi Function เลยซ้ายขวา นะมีหมดมี Cruise Control ด้วยนะปกติ 2.4 จะไม่มี Cruise Control นะแต่ตัวนี้เป็นปี 20 นะมี Cruise Control มาให้ นะครับแล้วก็พวกสวิตช์ไฟแยกที่ผมบอกเนี่ย สวิตช์ไฟแยกนะอันนี้เป็นสปอตไลท์ด้านหน้าอันนี้ เป็นสปอตไลท์ด้านหลัง นะครับตัวนี้เป็น timer นะครับตัวนี้เป็น timer หลายท่าน timer คืออะไรอย่างเช่นเราปิดดับกุญแจปุ๊บรถจะยังไม่ดับนะ timer มันจะนับถอยหลัง ปุ๊บปุ๊บปุ๊บจนเราล็อกรถเสร็จแล้วมันถึงจะดับ นะครับ เนาะเดี๋ยวผมพาไปชมห้องเครื่อง กับตัวนี้นะ มีสน็อตเนี่ย snorkel อะไรมีให้เรียบร้อยนะฝั่งนี้ นะครับ คือชอบตรงที่มันเป็นบันไดไฟฟ้านี่แหละแล้วก็ snorkel ตัวนี้ เป็นของซาฟารีนะเป็น snorkel นะสีก็จะรับกับตัวนี้นะครับมันจะเอาอากาศเข้าในนี้นะแล้วก็เข้าไปวนผ่านกรองอากาศด้านในนะเดี๋ยวมาลุ้นว่าเขาแปะหรือเขาเจาะนะผมยังไม่ได้ดูเหมือนกันนะคันนี้ นะครับ นี่เขาเจาะแก้มมานะครับ แล้วก็โครงสร้างตัวรถเดิมๆนะครับฝากระโปรงเดิมหมดเครื่องยนต์เนียน นะแห้งกริบนะน็อตไม่มีขยับ นะครับฝาเดิมๆบางๆแบบนี้เลยนะครับ ราคา 595,000 บาท catalytic เดิมครบ เครื่องยนต์เดิม นะคานเคิร์นเดิมหมดเนี่ย ดูได้เลยนะครับโคตรคุ้มผมบอกเลยกับของแต่งและรถทรงแบบนี้นะ คุ้มมาก นะครับ ใครที่กำลังมองหารถสไตล์ออฟโรดนะครับ ราคาสบายกระเป๋าไม่ข้าม 600,000นะครับคันนี้ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน ออปชั่นครบๆไปเลย นะครับโอ้โหขนาดนี่จะครึ่งตัวอยู่แล้วนะเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังว่าคันนี้ได้อะไรไปบ้างนะคลิปนี้นานหน่อยเนาะนะครับคันนี้เดิมเป็น 2.4 ENT นะครับปี 20 นะครับ กันชนหน้าหลัง กันชนหน้าหลังนะไฟสปอตไลท์หน้าหลังนะสี่แล้วนะ ไฟสปอตไลท์หน้าหลังนะครับ ช่วงล่าง Profender ทั้งหมดนะครับ5นะ กันโคลงหน้าหลัง นะครับ แล้วก็ ล้อแม็ก นะล้อแม็กแท้ลายเส้นนะครับ แล้วก็ยาง BF Goodrich นะดอกใหม่ๆทุ่มๆเนี่ย8อย่างแล้วภายในอีกที่เขาทำมาเนี่ย9อย่าง หน้าจอ Android อีก 10 อย่าง นะ10 อย่างที่รวมกันก็ 300,000 บวกนะ วันนี้เราขายคันนี้ 595,000 บาทนะครับถ้าใครสนใจก็รีบโทรเข้ามาได้เลยนะครับด่วนๆเลยนะ ผมบอกเลยว่าแบบนี้มีคันเดียวแน่นอนนะครับที่จะแต่งให้สวยแบบนี้นะ เพื่อส่งมอบให้ลูกค้านะครับยังไงวันนี้ผมเนสทอโต้กับเจ้าตัวรีโวสวยๆ rare item แบบนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ